บันทึกตำนาน ตอนที่ 658 สวรรค์แปร วันที่ 2 เดือน 2 วันนี้มีความหมายพิเศษยิ่งสำหรับซูอี้ผู้เวียนวัฏสงสารกลับมาฝึกตนใหม่ เขาเกิดขึ้นในวันนี้เมื่อ 18 ปีก่อน วันนี้เมื่อ 14 ปีก่อนมารดาของเขาเย่อวี่เฟยสิ้นใจจากโรคร้าย และวันนี้เมื่อปีที่แล้วยามเมื่อเขาฟื้นความทรงจำทั้งหมดในอดีตชาติ เขาก็ได้สร้างความตื่นตะลึงไปทั่วงานประลองประตูมังกรที่แม่น้ำต้าฉางนอกเมืองกว่างหลิง สำแดงฤทธิ์ตะลึงล่าคว้าความสำเร็จโดดเด่นดังก้องฟ้า และยามนี้ก็หวนบรรจบวันที่2 เดือน 2 อีกครั้ง ทุกสิ่งนับแต่อดีตหลั่งไหลสู่กายของซูอี้1 ปีแล้ว ซูอี้ลุกขึ้นและเดินออกจากห้องโถง ยามนี้คือตีสี่สายลมรัตติกาลพัดพลิ้ว แม้ว่าหอเซียนดาบจะถูกกักอยู่ภายในค่ายกล ทว่าจักรวาลพร่างดาวอันไพศาลสูงส่งก็ยังเห็นได้ท่ามกลางนภาราตรี ซูอี้นำเก้าอี้หวายออกมานอนเอกเขนกบนนั้นพลางใช้ตาทอดมองฟ้า หัวใจรู้สึกสงบอย่างไม่อาจบรรยาย1 ปี เขาตัดกรรมไปมากมายสะบั้นความแค้นไปก็เยอะบ่มกลั่นมหาวิถีของเขาจนเกินกอว่าที่จะเทียบกับอดีตชาติ เมื่อย้อนรำลึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงปีก่อน ในใจของซูอี้ก็เต็มไปด้วยอารมณ์ซับซ้อนมากมาย ความอาวรณ์เดียวจนยามนี้ของเขาคือ เขายังไร้ความรู้สึกยึดติดกับมหาทวีปคังชิงเยี่ยงบ้าน และมีความอาทรให้เพียงบุคคลกลุ่มเล็กๆ บ้านเกิดของข้าคือที่ซึ่งหัวใจข้าสงบปลอดภัย จากนี้ไปข้าไม่อาจควบคุมได้ว่าจะไปหนใด ซูอี้หยิบน้ำเต้าขึ้นกระดกดื่ม คุณชายให้หวานเอ๋อร้องเพลงให้ท่านฟังหรือไม่ ชิงหวานก้าวออกมากล่าวอย่างใจกล้า ซูอี้อึ้งไปและนึกถึงคืนวันเกิดปีก่อนชิงหวานก็เคยทำเช่นนี้เขาจึงงอดยิ้มไม่ได้กล่าวตอบว่าได้สิ ชิงหวานแย้มยิ้มหวานทันทีนางยกกระโปรงขึ้นอย่างนุ่มนวลริมฝีปากสีชมพูเผยอเล็กน้อยขานวจีร้องเพลงด้วยเสียงแว่วหวานดังมาจากชั้นฟ้า อายุของนายท่านเปรียบดังความยั่งยืนจันทราประหนึ่งตะวันฉายแสงดุจขุนเขาหนานอันยิ่งใหญ่ไร้พ่าย เป็นดังต้นสนตระหง่านงามงดยามเติบโต เสียงร้องทุ้มต่ำมีสัมผัสจังหวะราวกับตาน้ำที่ผุดไหลอยู่ในหุบเขาเงียบสงบ มันคือเพลงวันเกิดอันแสนโบราณ ปีก่อนชิงหวานก็ร้องเพลงนี้ เมื่อหวนกลับมาสดับฟังหันกลับไปมองภาพต่างๆที่ประสบมาในช่วงปีนี้ความรู้สึกที่แตกต่างก็ไหลสู่ใจของซูอี้ จนกระทั่งเพลงวันเกิดจบลง จู่ๆซูอี้ก็สัมผัสบางอย่างได้ในใจเงยหน้าพรวดขึ้นจากบนเก้าอี้หวาย บนนภาราตรีไกลออกไปเกิดบรรยากาศคุกรุ่นพลุ่งพล่านไปทั่ว อากาศสดชื่นหดหายปราณหยินขมุกขมัวปรากฏและเมื่อหยินหยางสัมผัสภาพที่เกิดลึกเข้าไปในท้องฟ้าราตรีจึงช่างอลหม่าน ทันใดนั้นก็บังเกิดเสียงงอสนีบาดฟาดแรงจากห้วงลึกในนภา บรรยากาศคล้ายพายุฝนฟ้าคะนองตามปกติทว่ายามเมื่อเสียงงอสนีบาทกระทบโสตซูอี้เสียงอู้อี้นั้นกลับเป็นเสียงคำรามจากการปะทะเปลี่ยนผันของอำนาจบนสวง สวรรค์แปรพิภพเปลี่ยนสรรพสิ่งฟื้นคืนแววตาของซูอี้ลึกล้ำในการก่อนมหาทวีปคังชิงก็เริ่มขึ้นจากวันเช่นนี้ปราณหยางแพร่กำจายชีวิตชีวาผลิบานสรรพสิ่งเติบใหญ่ทว่าคราวนี้ เปรี้ยงเสียงงอสนีบาทกัมปนาทสถานเก้าชั้นฟ้าหัวใจวิถีของซูอี้ซึ่งแข็งแกร่งดั่งหินสว่างใสดั่งกระจกสั่นไหวขึ้นมาในยามนี้ ในขณะเดียวกันเมล็ดพันธุ์แห่งคังชิงในตันเถียนเปิดทวารของเขาเองก็สั่นไหวเล็กน้อยราวตื่นเต้นยินดีและโหยหาบางสิ่ง สีหน้าของซูอี้เปลี่ยนเป็นคลุมเครือวันจริงเจอดอกจันหนึ่งครานี้แตกต่างจากแต่ก่อนจริงแท้ สหายเต๋ามันเกิดอันใดขึ้นหรือเกิดเสียงดังมาจากไกลๆและหนิงซือวาอิงเชวียอหยวนหิงงอเหวินหลิงเสวิยอและพวกฉาจินต่างมาหาเขาโดยพร้อมเพรียง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการเปลี่ยนแปลงกระทันหันที่เหนือขึ้นไปบนฟ้าก็ทำให้พวกเขาตกใจเช่นกัน นี่คือโอกาสอันดีซูอี้ยืนขึ้นเก็บเก้าอี้ไหวพลางกวาดตามองไปไกลจากทุกคนกล่าวว่ามันดีสำหรับพวกเจ้าและทุกชีวิตบนมหาทวีปคังชิงก็เช่นกัน ไปกันเถิดออกสู่โลกภายนอกกันเขาใช้หนึ่งมือคว้าน้ำเต้าและก้าวฉับๆไปทางหอเซียนดาบ แม้ว่าคนอื่นๆต่างอับจนปัญญาแต่พวกเขาก็ก้าวตามซูอี้โดยไม่รู้ตน จุลภาคค่ำคืนนี้ถูกกำหนดให้เป็นคืนอันอลหม่านเวิ้งก้าวดาราบนพฤกษาโบราณซึ่งดูไร้ขอบเขตสูงตระหง่านปกคลุมด้วยซากดาราแน่นขนาดหนึ่งในกิ่งก้านอันมโหฬารเยี่ยงขุนเขาพลันระเบิดเปรี้ยงแอร์ตกออก แครกอเสียงดังลั่นสั่นสะเทือนไปในสุญญะอันกว้างใหญ่ยามนั้นโลกทั้งใบดูราวสั่นสะเทือนเลือนลั่นอาคังแย่แล้วแย่แล้ว นกกระจอกสีเทาตัวหนึ่งพุ่งเข้ามาตะโกนอย่างร้อนใจกิ่งต้นคังชิงแตกหรือนี่จะหมายความว่าต้นกำเนิดแห่งคังชิงจะถูกทำลาย พังทลายโดยสมบูรณ์หรือไม่ อย่าแตกตื่นเลยนี่คือสิ่งที่ถูกกำหนดให้เกิดมาแสนนาน เสียงอันเย็นชากังวานขึ้นและบนพฤกษาโบราณที่เต็มไปด้วยซากดาราเมฆหมอกสีเขียวก็ก่อตัวกันควบรวมเป็นเงาร่างของหญิงสาวผู้หนึ่ง หญิงสาวสวมกระโปรงที่ดูราวเมฆหมอกใบหน้างามของนางปรากฏท่ามกลางหมอกจางๆเผยเท้าหยกเปลือยเปล่า ยามเมื่อนางยืนขึ้นร่างที่เหมือนวงล้อน้ำแข็งกลมๆใสๆก็ปรากฏขึ้นเบื้องหลังนาง นั่นคืออาคังจิตวิญญาณน้ำแข็งผู้เกิดขึ้นในที่นี้ แต่การเคลื่อนไหวนี้ใหญ่เกินไปนะนกกระจอกสีเทาตะโกนดูตื่นตัวอย่างยิ่งเจ้าและข้าต่างคาดไว้แสนนานว่าต้นกำเนิดแห่งคังชิงจะพังทลายกลายเป็นพลังชีวิตแก่มหาวิถีไร้สิ้นสุดและป้อนกลับสู่มหาทวีปคังชิงปลุกกระตุ้นแสงสว่างแห่งโลกกว้างขึ้นมา อาคังกระซิบแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงปัจจุบันจะเกินคาดหมายทว่าก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายแค่ว่ามันทำให้แสงสว่างแห่งโลกกว้างมาเยือนเร็วขึ้นเท่านั้น เร็วขึ้นนกกระจอกสีเทาอึ้งไปก่อนจะกล่าวด้วยสีหน้ายากจะคาดเดาจริงของเจ้าสันหลังของต้นกำเนิดแห่งคังชินพังทลายลงสิ้นแสงสว่างแห่งโลกกว้างจะไม่ปรากฏก่อนเวลาได้เช่นไร อย่างมากก็3 เดือนต้นกำเนิดแห่งคังชินจะสลายไปโดยสมบูรณ์แน่และทุกอำนาจที่มันครอบครองจะถูกป้อนกลับสู่มหาทวีปคังชิง อาคังกล่าวและเราก็ควรเตรียมการจากที่นี่ไปก่อนเลย นกกระจอกสีเทาเงียบไปนานจึงพึมพำว่าหากข้ารู้เรื่องนี้ก่อนข้าก็ไม่น่าให้เจ้าหนุ่มซูอี้นั่นนำเมล็ดพันธุ์แห่งคังชิงไปเลย อาคังอดกล่าวขึ้นมาไม่ได้นกกระจอกน้อยอย่าโกรธเลยเราควรรู้สึกขอบคุณต่อสหายเต๋าซูด้วยซ้ำเมื่อกล่าวจบนางก็เงยหน้ามองมหาพฤกษาโบราณที่ปกคลุมด้วยซากดาราซึ่งบัดนี้แตกเป็นเสี่ยงกล่าวว่ายิ่งกว่านั้นขอเพียงเมล็ดพันธุ์แห่งคังชิงยังคงอยู่ในภายหน้ามหาทวีปคังชิงนี้จะยังมีหวังยั่งยืนชั่วกาลได้ จุลภาคนอกเกาะเซียนพระสุเมรุเหนือถ้ำอุกกาบาตอันใหญ่โตไร้ขอบเขตจู่ๆหมอกอัปมงคลก็รวมตัวบีดวนกลายเป็นดวงตาอันเย็นชาไร้อารมณ์คู่หนึ่ง ดวงตาคู่นั้นค่อยๆมองลึกเข้าไปในท้องฟ้า ไม่นานจากนั้นเสียงแหบแห้งอันเปี่ยมความตื่นเต้นก็ก้องออกมาจากลึกเข้าไปในหุบเหวซากดารา ต้นกำเนิดแห่งคังชินนี้สุดท้ายก็รอดได้ไม่นาน ยามใดที่ข้าผู้นี้พ้นอุปสรรคข้าจะบี้มดนั่นและชิงเมล็ดพันธุ์แห่งคังชิงคืนมา จุลภาค ต้าเซี่ยนครหลวงจิ๋วติ่ง ยอดเขาเทียนหมางจักรพรรดิแห่งต้าเซี่ยในชุดคลุมผ้ามองขึ้นไปบนนภาราตรีสีหน้าของเขาไม่อาจสะกดกลั้นความตะลึงระคนกังวลเอาไว้ได้ โลกาเปลี่ยนผันสวรรค์เปลี่ยนแปรกระทั่งแสงสว่างแห่งโลกกว้างยังมาเร็วขึ้นอีก จักรพรรดิแห่งต้าเซี่ยพึมพำแต่เดิมเขาคาดเดาว่าแสงสว่างแห่งโลกกว้างจะมาในอีกราวๆครึ่งปีถัดมา ทว่าการเปลี่ยนแปลงกระทันหันซึ่งเกิดในคืนนี้จู่ๆก็เร่งเวลาไปด้านหน้า ฝ่าบาทสิ่งที่ขาดหายจะเปลี่ยนแปรการเปลี่ยนแปรจะผันผ่านสำหรับเราการเปลี่ยนแปรคืนนี้ก็นับเป็นวาสนาได้นะพะยะค่ะ วิ่งงอจิ๋วที่อยู่ข้างกายกล่าวเสียงต่ำจักรพรรดิแห่งต้าเซี่ยพยักหน้าเงียบๆแววตาฉายประกายเด็ดเดี่ยวก่อนกล่าวว่าไปเปิดค่ายกลจิ๋วติ่งพิทักษ์แดนเสียงวาสนาคืนนี้เลย พะยะค่ะวิ่งงอจิ๋วรีบนำทางจุลภาคณแดนบรรพชนแห่งตระกูลหวนเผ่ามารคืนเดียวกันนั้นชายชราผู้หนึ่งในชุดผ้ากระสอบยืนเท้าเปล่าบนพื้นด้วยแววตาสุดปรีดาเขามองขึ้นไปบนฟ้าและหัวเราะดังลั่น 555 โชคใหญ่คืนนี้มากพอจะเพิ่มผู้อยู่ในขอบเขตวงล้อวิญญาณให้ตระกูลเราได้อีก 2-3 คนเชียว เสียงของเขาสะท้านไปทั่วท้องฟ้ารัตติกาลจนเกิดเสียงครืนแผ่ออก ยอดฝีมือจากตระกูลหวนซึ่งตื่นตัวกันอยู่นานต่างแสดงความตื่นเต้น สัญญาณขององค์การฟื้นตัวของฟ้าดินเกิดขึ้นหลายเดือนแล้วทำให้มหาทวีปคังชิงเปลี่ยนแปลงมากมายต่างจากในอดีตมากโข ทว่าการเปลี่ยนแปลงในคืนนี้น่าอัศจรรย์ที่สุดโดยไม่ต้องสงสัย เหนือนภาดูจะมีคลื่นมหาวิถีระเบิดพวยพุ่งลงมาแข็งแกร่งและอลหม่าน อย่าว่าแต่ผู้ฝึกตนในวิถีวิญญาณเลยกระทั่งผู้ฝึกตนในขอบเขตไร้เบญจธรรมยังสัมผัสได้ชัดเจนถึงปราณอันเข้มข้นที่ผุดออกมาจากลึกๆในท้องนภามืดมิด เร็วเข้าเตรียมค่ายกลใหญ่รวบรวมพลังที่มาแห่งวิถีชายชราเปลือยเท้าในชุดผ้ากระสอบตะโกนภาพที่คล้ายคลึงกันดังกล่าวเกิดขึ้นในหมู่ขุมอำนาจโบราณต่างๆในมหาทวีปคังชิงเช่นกัน เช่นสำนักวิถีสุญญาถงวิญญาณหยินทมินและสำนักผลานตะวันเป็นต้น ขุมอำนาจโบราณอายุขั้นต่ำ 30,000 ปีเหล่านี้เคยเป็นขุมอำนาจสูงสุดในมหาทวีปคังชิงมาก่อนแม้พวกเขาจะถูกปราบลงโดยการจองจำแห่งยุคมืดเป็นเวลา 30,000 ปีจนอำนาจโดยรวมของพวกเขายากเปรียบเทียบกับแต่เก่าก่อนทว่าพวกเขายังคงมีรากฐาน ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นคืนนี้ทำให้เหล่าขุมอำนาจโบราณเหล่านี้ประพฤติตนราวฉลามได้กลิ่นโลหิต จุลภาคเฉกเช่นกันโลกนี้มีขุมอำนาจจากต่างโลกอยู่มากมายพวกเขาต่างออกมาเคลื่อนไหวในคืนนี้เพื่อแย่งชิงวาดนาใหญ่ซึ่งดูราวฟ้าประทานนี้กันทั้งสิ้น อาจารย์ท่านมองอันใดอยู่ในโลกลี้ลับแห่งหนึ่งฉือเจียนสู้มองไปที่ชายชราตาบอดอย่างเคลือบแคลง สวรรค์แปรเปลี่ยนไม่ถึง3 เดือนแสงสว่างแห่งโลกกว้างจะมาถึงเป็นแน่แต่ในขณะเดียวกันความวุ่นวายและหายนะที่ไม่เคยเกิดมาก่อนจะกวาดผ่านโลกา ชายชราตาบอดพึมพำสีหน้าของเขาดูไม่แน่ใจสาวน้อยช่วยข้าจับตามองข่าวช่วงนี้ของคุณชายซูที ซูอี้ฉือเจียนสู้ตกใจอาจารย์นี่เกี่ยวพันอันใดหรือชายชราตาบอดส่ายหน้ากล่าวแม้แต่ข้ายังไม่อาจเข้าใจบอกเจ้าไปก็เท่านั้นมีเพียงเทพเซียนเยี่ยงคุณชายซูเท่านั้นจะเข้าใจปริศนาเช่นนี้ ฉือเจียนสู้อาจารย์ของนางดีทุกอย่างแต่ขอเพียงกล่าวถึงซูอี้เขาจะกลายเป็นราวคนคลั่งศาสนาทั้งกิริยาวาจาต่างเปี่ยมด้วยความเลื่อมใสแทบคลั่งไคล้หน้ามืดตามัวสิ่งนี้ทำให้ฉือเจียนสู้สงสัยอยู่เสมอไม่ว่าซูอี้จะร้ายกาจเพียงไรแต่เขาก็ยังคงเป็นชายหนุ่มผู้อ่อนเยาว์เหตุใดอาจารย์จึงเคารพเขานัก จุลภาคบัดซบเอ้ยการเปลี่ยนแปลงนี้มาไวไปแล้วบนชายฝั่งทะเลบูรพาแห่งต้าฉินนักพรตเฒ่าในชุดโสโครกร่างสั่นเทิมทั้งกายด้วยสีหน้ามืดมน ไม่ได้แล้วข้าไม่อาจลังเลได้อีกต้องไปพบเจ้าคนแซ่ซูให้เร็วที่สุด หาไม่หากข้าพลาดแสงสว่างแห่งโลกกว้างครานี้ไปข้าจะจบสิ้นโดยแท้จริง เนิ่นนานจากนั้นนักพรตเฒ่าก็กัดฟันขยับขาเร่งเดินทางสู่ทะเลวิญญาณโกลาหลไกลออกไป 1. วันจิงเจ๋อหรือจิงเซ่ซีรีคือวันตื่นของแมลงจำศีลมักจะเกิดในช่วงวันที่ 5 มีนาคมถึงวันที่ 20 มีนาคม ตอนที่ 659 มหาภัยพิบัตินี้จึงคู่ควรกับข้าซูเสวียนจอวิน บนทะเลวิญญาณโกลาหล ราตรีมืดมิดอับแสงเสียงฟ้าผ่าดังก้องอยู่ไกลๆบนท้องฟ้าเป็นพักๆซูอี้ยืนกลางอากาศดื่มสุราพลางแงนมองดูดวงดาวชุดยาวสีเขียวสะบัดพอหรือบอไม้ยมกท่ามกลางลมทะเลหนิงซือวากับคนอื่นๆยืนห่างไปไม่ไกลนักต่างก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้า เสียงสายฟ้าฟาดดังกึกก้องราวกับขุนเขาใหญ่หลายลูกพุ่งชนใส่กันบนฟ้าอานุภาพแห่งสวรรค์ที่ทำให้จิตใจของทุกๆคนเกิดแรงกดดันแผ่กระจายไปทั่วใต้หล้า จิตใจของแต่ละคนสั่นสะท้านรู้สึกราวกับหายใจไม่ออก นี่มันเกิดเรื่องอันใดขึ้นใครจะไปรู้เล่าฟ้าดินแปรเปลี่ยนเสียงกระซิบดังขึ้นแต่ละคนพูดคุยกันด้วยความหวาดวิตกและสงสัย อย่าได้ตื่นตระหนกไปนี่คือโชคชะตายิ่งใหญ่ที่หาพบไม่ได้ง่ายๆอีกประเดี๋ยวก็มาดูกันว่าพวกเจ้าจะสามารถไขว่คว้ามาได้มากน้อยเพียงใด ซูอี้ส่งเสียงพูดเนิบๆเขาสันนิษฐานสาเหตุความเปลี่ยนแปลงในคืนนี้ออกตั้งนานแล้วและตระหนักดีว่าต้นกำเนิดแห่งคังชิงเกิดความเปลี่ยนแปลงพลังแหล่งที่มามหาวิถีอันยิ่งใหญ่เหลือคณาจะปรากฏขึ้นในคืนนี้ โชคชะตายิ่งใหญ่ดวงตาของทุกคนลุกวาวแสดงสีหน้าตั้งตารอเวลาค่อยๆผ่านไปทีละน้อยบนท้องฟ้าที่ไกลออกไปเสียงกึกก้องของมหาวิถีซึ่งคล้ายกับเสียงฟ้าผ่าส่งเสียงดังรุนแรงมากขึ้นทุกทีกลิ่นอายแห่งความกดดันที่อัดตัวอยู่ท่ามกลางฟ้าดินเริ่มเข้มข้นตามไปด้วย ทั่วทั้งมหาทวีปคังชิงไม่ว่าจะเป็นผู้ฝึกตนหรือว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกล้วนตื่นตระหนกต่อความเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ แม้กระทั่งเหล่าภูตผีอสูรปีศาจที่พักอาศัยอยู่ในป่าลึกก็ยังร้อนรนทั้งรอคอยและตั้งความหวัง ทันใดนั้นเองโครมเสียงดังกึกก้องยากจะพรรณนาเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นบนฟากฟ้าของมหาทวีปคังชิง ชั่วขณะนั้นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกต่างก็ตื่นตระหนกสีหน้าเปลี่ยน ในสายตาของคนที่มีระดับการฝึกตนสูงส่งล้วนมองเห็นว่าบนท้องฟ้าที่ห่างไกลออกไปนั้นมีพลังแหล่งกำเนิดมหาวิถีที่ยิ่งใหญ่ประดุจคลื่นยักษ์ลักษณะคล้ายกับสะเก็ดแสงแห่งดวงดาวอันระยิบระยับพร่างพรายกำลังพุ่งลงมายังมหาทวีปคังชิง แสงสว่างระยิบระยับทำให้ท้องฟ้าที่มืดครึ้มราวกับน้ำหมึกสว่างเจิดจ้าขึ้นมา ราวกับว่าความมืดถูกขับไล่ให้หายไปแสงสว่างส่องมายังโลกมนุษย์ สวรรค์นี่หรือว่าแสงสว่างแห่งโลกกว้างมาถึงแล้วทุกหนแห่งในใต้หล้าเกิดเสียงอุทานนับไม่ถ้วนไม่รู้ว่ามีคนมากมายเท่าใดที่ตื่นตะลึงกับเหตุการณ์ไม่น่าเชื่อนี้ มองดูให้ดีสะเก็ดแสงมหาวิถีเหล่านั้นราวกับดาวตกที่มีขนาดแตกต่างกันไปสว่างเจิดจ้าบาดตาเฉิดฉายเป็นประกาย บ้างส่องสว่างเจิดจ้าราวกับแสงตะวันบ้างสลัวอับแสงประดุจแสงไฟอ่อนๆบ้างมีลักษณะคล้ายกับงูตัวยาวๆประมาณพันจ้างอ พลังแหล่งกำเนิดที่สะสมกันจนเป็นสะเก็ดแสงมหาวิถีเหล่านั้นก็มีความแตกต่างกันออกไป แต่ถึงจะเป็นเช่นนี้ผู้ฝึกตนในโลกนี้ก็ยังพากันกรูออกมาพยายามใช้วิธีการแต่ละอย่างที่มีไล่ล่าโชคชะตาอันยิ่งใหญ่ราวกับคนเสียสติ ขุมกำลังเก่าแก่บางกลุ่มถึงกับใช้ค่ายกลที่เตรียมการไว้ก่อนล่วงหน้าหยิบเอาอาวุธลับออกมาเพื่อเก็บสะสมโชคชะตายิ่งใหญ่ที่ร่วงลงมาจากสวรรค์ เหมือนดังที่ซูอี้กล่าวไว้โชคชะตายิ่งใหญ่ครั้งนี้เป็นของสรรพชีวิตทั้งหมดบนมหาทวีปคังชิงเป็นไปไม่ได้ที่จะปล่อยให้ใครคนใดคนหนึ่งครอบครองแต่เพียงผู้เดียว โชคชะตายิ่งใหญ่เช่นนี้จะปล่อยให้เสียไปเปล่าๆไม่ได้ไปกัน มือหนึ่งของซูอี้ถือน้ำเต้าอีกมือหนึ่งชักดาบนินการกลืนฟ้าแล้วโยนขึ้นไป สวบดาบนินการกลืนฟ้าพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเงาสัตว์ดุร้ายขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นบนตัวดาบในทันใดนั่นคือวิญญาณของนกกระจอกเพลิงยมโลก เพียงแค่กะพริบตาไม่กี่ทีดาบนินการกลืนฟ้าก็พุ่งไปยังท้องฟ้าที่ไกลออกไปนกกระจอกเพลิงยมโลกเริ่มดูดกลืนสะเก็ดแสงมหาวิถีซึ่งมีลักษณะคล้ายกับดาวตกด้วยความบ้าคลั่ง ขณะเดียวกันนั้นเองซูอี้เป่าปากพลังแห่งกลิ่นอายแหล่งกำเนิดอันกลมกลืนปรากฏขึ้นเป็นสิ่งที่ไม่อาจพรรณนาได้เมื่อสะเก็ดแสงเคลื่อนตัวกลิ่นอายมหาวิถีอันยิ่งใหญ่ก็แผ่กระจายออกมา เมล็ดพันธุ์แห่งคังชิงโฉบซูอี้ขับเคลื่อนพลังส่งเสียงดังราวกับเสียงฟ้าผ่าชูเมล็ดพันธุ์แห่งคังชิงขึ้น คลืนชั่วขณะนั้นพวกของหนิงซือวารู้สึกบาดตายิ่งนักรู้สึกราวกับดวงตะวันยิ่งใหญ่ถูกชูขึ้นแสงสว่างเจิดจ้าไร้ขอบเขต ถัดจากนั้นเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็อุบัติขึ้นบนท้องฟ้าที่ไกลออกไปเวลานี้สะเก็ดแสงมหาวิถีที่คล้ายกับดาวตกจำนวนนับไม่ถ้วนราวกับถูกดึงดูดให้มารวมกันร่องวิถีที่ร่วงหล่นพลันเกิดความเปลี่ยนแปลงก่อนจะพุ่งลงมายังทะเลวิญญาณโกลาหลทางนี้ มองดูไกลๆสะเก็ดแสงคล้ายกับดวงดาวกำลังร่วงหล่นลงมหาสมุทร นั่นคือภาพอันน่าตื่นตะลึงสะเก็ดแสงมหาวิถีงดงามหลากสีสันเจิดจรัสพร่างพราวทะเลวิญญาณโกลาหลอันยิ่งใหญ่ถูกย้อมด้วยสะเก็ดแสงสีขาวจนสว่างเจิดจ้า พวกของหนิงซือวานิ่งตะลึงอยู่ตรงนั้นจิตใจมีแต่ความครั่นคร้าม สิ่งนี้ต่างอะไรจากสิ่งมหัศจรรย์กันยังจะมัวตะลึงอะไรอีกรีบไปเก็บแหล่งกำเนิดมหาวิถีเร็ว เสียงราบเรียบของซูอี้ดังขึ้นกลางอากาศทุกๆคนราวกับตื่นจากฝันเริ่มออกไปเก็บกันสวบเหวินหลิงเสวิยอโฉบออกไปเอื้อมมือออกไปคว้าสะเก็ดแสงมหาวิถีในระยะบริเวณจ้างงอกว่า อุ่นสบายเหลือเกิน ความเคลิบเคลิ้มผุดขึ้นบนใบหน้าใสสะอาดของหญิงสาว รู้สึกว่าทั้งในและนอกร่างดื่มด่ำไปกับกระแสมหาวิถีอันอบอุ่น ทั่วทุกอนูผิวได้รับการบำรุงแม้กระทั่งระดับการฝึกตนในตัวก็ยังได้รับการชะล้างและเลื่อนระดับขึ้น มหัศจรรย์เหลือเกิน ความอิ่มตัวในระดับการฝึกตนของข้าหายไปแล้ว สวรรค์นี่มันพลังอันใดกัน เสียงร้องตื่นเต้นดังขึ้นหนิงซือวาอิงเชวียอหยวนหิงอไปเว่นฉิงและฉาจินที่กำลังเก็บรวบรวมพลังแหล่งกำเนิดมหาวิถีต่างก็แสดงสีหน้าปิติยินดีและตื่นเต้นออกมา บนกลางอากาศซูอี้มองเห็นภาพเช่นนี้แล้วถึงกับหัวเราะขึ้นมา แหล่งกำเนิดโลกของมหาทวีปคังชิง เดิมทีสะสมไว้ซึ่งกลิ่นอายมหาวิถีอันบริสุทธิ์ดั้งเดิมเป็นที่สุด ปราณวิญญาณแห่งฟ้าดินจึงไม่อาจเปรียบได้กับพลังเช่นนั้นได้เป็นธรรมดา อย่าว่าแต่ผู้ฝึกตนเลยแม้กระทั่งคนธรรมดาทั่วไปในโลกนี้ก็ยังสามารถรับผลดีอันยิ่งใหญ่จากพลังนี้ได้เช่นเดียวกัน ภายใต้การหล่อเลี้ยงของพลังแหล่งกำเนิดเช่นนี้ ต้นไม้ใบหญ้าในป่าเขาก็ยังมีความสดชื่นเต็มไปด้วยชีวิตชีวาเช่นกัน หลังจากคืนนี้ไม่รู้ว่าจะมีผู้บรรลุขอบเขตเพิ่มขึ้นอีกมากมายเท่าใด และไม่รู้ว่ามีคนจำนวนเท่าใดที่มีความก้าวหน้าในมหาวิถี ซูอี้กล่าวกับตัวเอง มือหนึ่งของเขาชูเมล็ดพันธุ์แห่งคังชิง สะเก็ดแสงมหาวิถีทั่วท้องฟ้าถาโถมเข้ามาจากกรอบทิศทาง บ้างร่วงหล่นลงบนผิวน้ำบ้างถูกพวกของหนิงซือวาเก็บมาได้ ทว่าส่วนใหญ่แล้วล้วนถูกเมล็ดพันธุ์แห่งคังชิงดูดกลืน บนท้องฟ้าที่ไกลออกไปดาบนินการกลืนฟ้าส่งเสียงร้องไม่หยุดด้วยความยินดี ควบคู่ไปกับเงาของนกกระจอกเพลิงยมโลกที่กำลังดูดกลืนสะเก็ดแสงมหาวิถี คิดสักครู่ซูอี้ก็หยิบคันอสูรออกมา เจ้าเต่าน้อยถึงแม้โชคชะตานี้จะยิ่งใหญ่แต่เจ้าอย่าได้โลภไปพอประมาณแล้วก็จงหยุดมิเช่นนั้นมีแต่จะเป็นผลร้ายต่อเจ้าผู้เริ่มฝึกตนใหม่ เสียงเคารพศรัทธาของเสวียนหนิงดังขึ้นจากคันอสูร ศิษย์จะทำตามคำสั่งของอาจารย์ วูบ คันอสูรส่องแสงชั่วขณะหายใจเข้าและออกก็ได้ดูดสะเก็ดแสงมหาวิถีจากกรอบด้านเข้าสู่คันอสูร ซูอี้ดื่มสุราไปอึกหนึ่งจากนั้นรอคอยอย่างสงบ สะเก็ดแสงมหาวิถีส่องกระทบบนตัวของเขาครั้งแล้วครั้งเล่า ทันใดก็เงียบเสียงและหายลับไป พลังแหล่งต้นกำเนิดมหาวิถีเช่นนี้ถูกเขาเก็บสะสมไว้ในร่าง ไม่ได้ทำการกลั่นสกัด ความเป็นจริงแล้วต่อให้กลั่นสกัดก็ไร้ประโยชน์ ระดับการฝึกตนของเขาในตอนนี้ถึงขั้นสมบูรณ์แบบตั้งนานแล้วดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องมีแหล่งต้นกำเนิดมหาวิถีเช่นนี้มาหล่อเลี้ยง ทว่าสิ่งที่คนอื่นไม่รู้ก็คือในคืนนี้ซูอี้รู้สึกได้ถึงโอกาสแห่งการบรรลุขอบเขต วันที่2เดือน2มังกรแหงนหน้าฟ้าดินพรั่นพรึงสับชีวิตฟื้นคืนและคืนนี้สำหรับข้าซูเสวียนจอวินแล้วเป็นจุดผกผันเปลี่ยนแปลงบนมหาวิถีเช่นกัน สภาวะจิตของข้าไร้ซึ่งพันธะใดๆอีกพร้อมสมบูรณ์ไร้ช่องโหว่ระดับการฝึกของข้าก็ถึงขั้นสุดยอดของขอบเขตนี้แล้วเช่นกันอดีตชาติในช่วงเวลาเดียวกันไม่อาจเทียบได้อีก ตอนนี้มีโชคชะตาแห่งฟ้ามาเกื้อหนุนต่อให้ครั้งนี้มหาภัยพิบัติใหญ่แปรเปลี่ยนวิญญาณจะน่ากลัวเพียงใดก็ไม่มีอะไรต้องหวาดกลัวอีก ซูอี้คิดกลิ่นอายในตัวเขาสงบและเยือกเย็นลงเวลาผ่านพ้นไป เพียงแค่ครึ่งเค่อแสงมหาวิถีบนท้องฟ้าที่ไกลออกไปเริ่มลดน้อยลง สำหรับเรื่องนี้ซูอี้ไม่รู้สึกประหลาดใจแม้แต่น้อย แสงสว่างแห่งโลกกว้างที่แท้จริงยังคงมาไม่ถึงตอนนี้เป็นเพียงแค่พลังยิ่งใหญ่ของแหล่งที่มาคังชิงที่ย้อนกลับมาดูแลโลกก็เท่านั้น แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนี้สะเก็ดแสงมหาวิถีที่ครอบคลุมไปทั่วมหาทวีปคังชิงในครั้งนี้ก็มีอิทธิพลเพียงพอที่จะแปรเปลี่ยนชะตาชีวิตของสรรพชีวิตมากมายในใต้หล้า หืมฉับพลันซูอี้ก็เบนสายตามองไปที่ขอบฟ้าอันห่างไกล เงาสีดำราวกับหมึกกำลังเคลื่อนตัวมาอย่างช้าๆเพียงแค่ไม่กี่อึดใจพลังยิ่งใหญ่ที่สามารถบดบังแสงตะวันและจันทราก็ครอบคลุมไปทั่วผืนแผ่นฟ้า นั่นคือเมฆามหาภัยพิบัติอันหนักหน่วงสะเก็ดแสงมหาวิถีที่ร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าไม่หยุดหย่อนนั้นถูกบดบังไปสิ้นถูกเมฆามหาภัยพิบัติสีดำอันหนักหน่วงบดบังหายไป ขณะเดียวกันกลิ่นอายมหาภัยพิบัติอันน่ากลัวแบบทำลายล้างก็ปกคลุมไปทั่วแผ่นฟ้าบนทะเลวิญญาณโกลาหล โลกอันกว้างใหญ่ราวกับร่วงหล่นลงสู่ความมืดมิดแห่งวันโลกดับ นี่หนิงซือวากับคนอื่นๆต่างก็ตื่นตระหนกหยุดเก็บสะเก็ดแสงมหาวิถีอย่างพร้อมเพรียงกัน พวกเขาตัวแข็งเทื่อสีหน้าเปลี่ยนไป เมฆามหาภัยพิบัติบนท้องฟ้านั้นดูราวกับไร้ซุ้มไร้เสียงทว่ากลิ่นอายภัยพิบัติแห่งการทำลายล้างที่ไร้รูปร่างเช่นนั้นกลับกดดันจนทำให้จิตวิญญาณและร่างกายจิตใจของพวกเขาสั่นสะท้านหนาววาบไปทั้งตัว นี่คือมหาภัยพิบัติของข้าไม่ต้องตื่นตระหนกไปพวกเจ้าหลบเข้าไปอยู่ในซากมรดกหอเซียนดาบกันก่อน กลางอากาศเสียงราบเรียบของซูอี้ก็ดังขึ้นขณะที่พูดเขายื่นมือออกไปคว้า ชิงดาบนินการกลืนฟ้ากลายร่างเป็นแสงดักจับสะเก็ดแสงมหาวิถีบนท้องฟ้าร่วงหล่นไปอยู่ในมือของซูอี้จากนั้นก็ถูกเก็บกลับเข้าไป เห็นเช่นนี้แล้วพวกของหนิงซือวาต่างก็รีบถอยกลับไปโดยเร็วไม่รอช้าอีก เต่าน้อยกลับมาซูอี้ออกคำสั่งศิษย์ขออวยพรให้อาจารย์ผ่านพ้นมหาภัยพิบัติไปได้และเข้าสู่หนทางแห่งขอบเขตแปรเปลี่ยนวิญญาณ เสียงเคารพนบนอบของเสวียนหนิงดังมาจากคันอสูร ซูอี้หัวเราะจากนั้นก็อ้าปาก คันอสูรกลายร่างเป็นดวงไฟในทันใดและกลับเข้าไปในตันเถียนเปิดทวารอีกครั้งพร้อมกับเมล็ดพันธุ์แห่งคังชิงที่อยู่ในมือของซูอี้ จากนั้นเขาก็กระโดดขึ้นสู่ฟากฟ้ารอคอยต่อไป บนท้องฟ้ามหาภัยพิบัติเมฆารวมตัวกันไม่หยุดและยิ่งทวีความหนักหน่วงเพิ่มมากขึ้นเปรียบดั่งภูเขาสีดำที่สุมทับกันปิดผนึกท้องฟ้าในบริเวณนั้นจนแน่นหนา กลิ่นอายภัยพิบัติแห่งการทำลายล้างอย่างไร้ขอบเขตกดทับจนอากาศแปรปรวนทะเลวิญญาณโกลาหลอันกว้างใหญ่ตกสู่บรรยากาศที่น่าหวาดกลัว ใต้ท้องฟ้าชุดที่ซูอี้ใส่โบกสะบัดเสียงดังพอหรือบอไมยมกในดวงตาลุ่มลึกผุดประกายคาดไม่ถึงออกมา ฉับพลันอาการคาดไม่ถึงนี้ก็ถูกแทนที่ด้วยความยินดีแห่งการรอคอยมานาน มหาภัยพิบัติแห่งการแปรเปลี่ยนวิญญาณครั้งนี้ถือได้ว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในประสบการณ์ 108,000 ปีก่อนของเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนนะว่าระหว่างที่ผ่านมหาภัยพิบัติมีผู้ใดเจอกับมหาภัยพิบัติที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้มาก่อน ภายในกลิ่นอายภัยพิบัตินั้นยังแฝงไปด้วยรสชาติต้องห้ามเป็นสิ่งที่นอกเหนือจากการรับรู้ของซูอี้อย่างไม่ต้องสงสัย ทว่านี่ก็เป็นสิ่งที่เขารอคอยมานานเช่นกัน ตอนที่ออกจากอาณาจักรต้าเซี่ยเขาก็ตระหนักแล้วว่ามหาภัยพิบัติแปรเปลี่ยนวิญญาณที่ตัวเองจะต้องเผชิญนั้นไม่อาจคาดคะเนได้ และทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในคืนนี้ก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าข้อสันนิษฐานที่เขามีเมื่อก่อนหน้านี้ถูกต้องทุกประการ หากว่ามหาภัยพิบัตินี้ธรรมดาจนเกินไปยังจะมีอะไรให้น่ารอคอยอีก ซูอี้เงยหน้าขึ้นดื่มสุราในน้ำเต้าจนหมดจากนั้นโยนมันทิ้ง มีแต่มหาภัยพิบัติใหญ่เช่นนี้เท่านั้นจึงจะคู่ควรกับข้าซูเสวียนจอวินไม่เสียแรงที่ข้ากลับชาติมาฝึกตนใหม่อีกครั้ง